วันนี้น่าสนใจฮะพอกรรมาธิการชุดของคุณสมชายยกเรื่องเครื่องจับเท็จเราไปถามทางผู้การแต้มอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลทั้งมือปราบทั้งนักสืบด้วยนะฮะพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยถามว่าในวงของวันนี้ ถ้าจะเอาเข้าเครื่องจับเท็จมันจะมีน้ำหนักมากน้อยขนาดไหนผู้การแต้มบอกว่าการใช้เครื่องจับเท็จไม่ได้แสดงให้เห็นว่าบุคคลนั้นกระทำผิดเพราะแม้แต่ศาลก็ไม่รับรองนะฮะในเครื่องจับเท็จ เครื่องจับเท็จมันเป็นเทคนิคของงานสืบสวนไม่สามารถบอกว่าใครทำผิดการใช้เครื่องจับเท็จต้องมีการตั้งคำถามให้บุคคลที่ถูก นำเข้าเครื่องตอบแล้วแปลผลออกมาคือคุณผู้ชมคงจำได้เครื่องจับเท็จเนี่ยมันจะมีทั้งการวัดหัวใจค่าของอัตราเหงื่อแล้วก็ความดันซึ่งเอาแหละบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่เป็นคนร้ายในบางคดีแต่บางทีเขาตื่นเต้นเพราะเขาไม่เคยเจอตรงจุดนี้ศาลท่านก็เลยไม่ให้เอาเรื่องนี้เข้ามาพิจารณาแต่ถามว่าประกอบได้ไหมก็ประกอบได้แต่จะไม่มีน้ำหนักในการพิจารณาเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเครื่องจับเท็จมักจะนำมาพิสูจน์กับผู้ต้องสงสัยซึ่งมีข้อมูลพอสมควรและมีข้อมูลที่ยังปกปิดตำรวจจะนำเครื่องจับเท็จมาใช้ในทางจิตวิทยาแล้วนำผลมาวิเคราะห์สิ่งที่ผู้ต้องสงสัยพูดมีความเป็นไปได้หรือไม่
ค่ะ อืม
ผู้การแต้มยังย้ำคำเดิมฮะคดีนี้ไม่ซับซ้อนแต่สิ่งที่ยากคือจะทำยังไงอะวันนี้ให้สังคมเข้าใจเพราะแตงโมเป็นดารามีคนรักผู้ก่อเหตุก็เป็นคนรวยไฮโซสังคมยิ่งอยากตรวจสอบประกอบกับตำรวจเป็นองค์กรที่เขาไม่เชื่อมั่น
อืม
เออผู้การแต้มบอกแล้วก็ยังมีคนหิวแสงอีกเข้ามาพูดจาโน้มน้าวแล้วสังคมก็ดันเชื่อและที่สำคัญโซเชียลก็เกินจริงสื่อเองอ่ะนี่ท่านก็ตำหนิสื่อเองก็นำเสนอจนเกิดความปั่นป่วนอีก
ค่ะ
บางทีตำรวจเนี่ยเขาทำอย่างที่บอกคุณเอาเครื่องจับเท็จบางทีตำรวจเขาทำการสืบสวนสอบสวนมากกว่าเครื่องจับเท็จแล้ว เพราะเครื่องจับเท็จนี่ไม่จะแสดงให้เห็นว่า คนนั้นเนี่ยกระทำความผิดนะ แม้แต่ศาลก็ยังไม่รับรองเนี่ยเวลาจะเอาเครื่องจับเท็จเนี่ยมันก็ต้องตั้งคำถาม เพื่อให้คนที่ต้องสงสัยตอบก็อาจจะมีความดันมีการเต้นหัวใจมีเหงื่อซึมได้แต่ถามว่าคนที่มีประสบการณ์แล้วเขาฆ่าจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ตื่นเต้นไง มันจึงวัดไม่ได้ อย่าไปชี้
คุณผู้ชมฮะผู้การแต้มผู้น่าสนใจวันนี้เราไปถามหมอหมูด้วยอาจารย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีเอาเรื่องเครื่องจับเท็จถามอาจารย์บอกอาจารย์คือมันดูยังไงไอ้เครื่องจับเท็จคือหลายรู้สึกลุงพลก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมที่แกเข้าเครื่องจับเท็จ
ค่ะ เคยใช้เหมือนกัน ค่ะ
แล้วประเด็นคืออันนี้เราก็ไม่รู้ว่าผลเครื่องจับเท็จออกมาเป็นยังไงถูกไหมต้องรอไปนำสืบในชั้นศาลแต่หมอหมูเนี่ยก็บอกเหมือนกันเนี่ยนะครับก็คือเขาจะวัดการเต้นวัดความดันโลหิต
ค่ะ อืม
เจ้าหน้าที่จะสังเกตเหงื่อท่าทางปฏิกิริยาส่วนถ้าเรานึกถึงคดีลุงพลเทียบเคียงกันเนี่ยเขาจะถามแค่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
เขาจะไม่ให้ตอบยาวๆนะฮะแต่กว่าจะถามหนึ่งคำถามเนี่ยเขาจะคุยไปเรื่อยๆซึ่งก็อย่างที่เมื่อกี้ผู้การแต้มบอกบางคนเป็นฆาตกรเนี่ยที่ใจมันหินจริงเนี่ยมันไม่ตื่นเต้นหรอกฮะเพราะถ้ามันฆ่าคนมามันก็คงไม่ต้องมานั่งวิตกกังวลอะไร
อืม
วันนี้อีกอันหนึ่งซึ่งหมอหมูกำลังพูดเรื่องเครื่องจับเท็จเนี่ยนะฮะหมอหมูก็ยังยกตัวอย่างคดีชมพู่นี่ไง
ค่ะ
ยกว่ายังไงฝ้าย
ก็บอกว่ากระบวนการเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยมันช้ากว่าจะนำคนที่เกี่ยวข้องมาเข้าเครื่องจับเท็จผ่านไปเกือบปี เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ว่าเครื่องจับเท็จมันอาจจะไม่ได้ได้ไม่ได้น่าเชื่อถือได้ขนาดนั้น สอดคล้องกันกับที่ผู้การแต้มบอกว่าศาลท่านอาจจะไม่ได้รับฟัง เพราะฉะนั้นส่วนตัวของคดีนี้เนี่ยถ้ามีการเข้าเครื่องจับเท็จจริง ตัวของกลุ่มผู้ต้องหากับพยานที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็อาจจะต้องมีการเตรียมตัวมาเหมือนกัน
ขออีกประเด็นหนึ่งอันนี้สำคัญฮะกลับไปที่ผลตรวจแอลกอฮอล์ในน้องแตงโม
ค่ะ
ซึ่งเอาแหละนี่ด้วยความเคารพจริงนะฮะถ้าพูดในหลักของคุณหมอ ก็ถามบอกว่าคุณหมอเอาจริงน้องเนี่ยมีค่าแอลกอฮอล์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืมเก้าสิบสาม เก้าสิบสาม
เออเก้าสิบสามขออภัยน้องเมาหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าอาการของแตงโมเนี่ยอาจดื่มไวน์แล้วมีอาการขนาดเนี้ย คืออันนี้มันจะไปสัมพันธ์กับเรื่องที่ว่าเอาแหละฝั่งนู้นก็อาจจะต้องบอกว่าน้องเนี่ยประมาทถูกไหมฮะเพราะยังไงผู้ต้องหาคงไม่มาบอกว่าตัวเองผิดนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
อืม
เก้าสิบสามเนี่ยอาการน้องจะขนาดไหนฝ้าย
วันนี้คุณหมอให้ข้อมูลนะคะ เขาบอกว่าเราอาจจะไม่ทราบว่ากินเท่าไหร่ถึงจะได้
อืม
เก้าสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ แต่คุณหมอเทียบเคียงแบบนี้ ไวน์ประมาณ สาม แก้ว ค่าแอลกอฮอล์จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าน้องแตงโมเนี่ยทานเข้าไปมากน้อยขนาดไหน แต่ไม่น่าจะเกินไวน์ สาม แก้ว แอลกอฮอล์ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ คือตั้งแต่ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย อาการเนี่ยจะมีผลต่อการยับยั้งชั่งใจ จะสังเกตว่าคนเริ่มเมาจะเริ่มพูดมากขึ้น ยังมีสติแต่ไม่ถึงขั้นเดินเซหรือว่าสับสน แต่ถ้ามากถึงขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ละ จะเริ่มเดินเซสับสนเสียการทรงตัว
อืมแป๊บหนึ่งนะของน้องอยู่ใน
ค่ะ
curve สีเขียว
เก้าสิบสามค่ะ
ซึ่งเท่ากับว่าน้องยังพอมีสติ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คืออย่างนี้มันจะถูกโยงอีกอะผมเล่าเลยเรื่องที่ว่าน้องไปนั่งฉี่
อืม
เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งหรือไม่เขาจะต้องตั้งบอกว่าก็น้องดื่มแล้วก็เหมือนกับเวลาดื่มแล้วขาดสติ
เซด้วย
วันนี้ที่ให้ดูเก้าสิบสามใช่ไหม
เก้าสิบสามค่ะ
เก้าสิบสามของแตงโมยังไม่ขาดสติใช่ไหมที่คุณหมอบอกเออ
ยังไม่ขาดสติค่ะ ยังประคองตัวเองได้
ความยับยั้งชั่งใจที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะไปฉี่ท้ายเรือเนี่ยเขาต้องยกข้อนี้มาสู้แน่ๆมันมีความยับยั้งชั่งใจไหมถ้าฟังจากหมอคือถ้าเป็นผู้หญิงยังมีสตินะฮะ
อ๋ออ๋อ ค่ะ
อ่ะถัดมาปริมาณที่มากไปกว่านี้
สองร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะหลับแล้วนะคะ อาจจะหมดสติตื่นขึ้นมาอาจจะจำอะไรไม่ได้ และถ้า สามร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์อาจจะเสียชีวิตได้ค่ะ
ซึ่งน้องอยู่ในเส้นสีเขียวฮะ
ยังมีสติอยู่ค่ะ
จริงแล้วเนี่ยพนักงานสอบสวนส่งมาเนี่ยเขามีเหตุอันสงสัยนะฮะว่ามีการเมาสุราเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีหลักฐานอย่างเช่นมีการถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่เดินนะครับหรือมีพยานหรือมีอะไรต่างๆอยู่แล้วเพราะการส่งมาให้แพทย์ตรวจเนี่ยจึงเป็นการ ยืนยันพิสูจน์ว่าเขาไม่เมา เพราะการที่เขาไม่ยอมตรวจเนี่ยนะครับมันก็จะไม่มีผลเลือกที่จะไปต่อสู้ในทางคดีว่าเขา
ต้องหา
อันนี้คือเรื่องการตรวจของบุคคลอื่นกลับไปที่เมื่อกี้นี้เรื่องเครื่องจับเท็จอีกหน่อยฟังเสียงหมอหมูที่ให้สัมภาษณ์เรื่องเครื่องจับเท็จด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นน้องก็ยังพอจะมีสติอยู่เครื่องจับเท็จ
ผู้ต้องหาอ่ะ เรื่องจับเท็จค่ะ
ครับ ใช่ก็โดยส่วนใหญ่ก็ถ้าเรื่องที่เขา นะครับมองก็คือเป็นเรื่องของการหายใจอาจจะมีความหายใจที่เร็วขึ้นนะครับถี่ขึ้นมีความดันโลหิตที่สูงขึ้นหัวใจเต้นเร็วขึ้นนะครับมีเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ แล้วมีบุคลิกท่าทางต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เอามาประกอบครับ เอ่อจริงๆโดยหลักแล้วเนี่ยก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ถูกเทรนมาที่จะใช้กับเครื่องนี้ครับเขาเรียกเครื่องโพลีกราฟเนี่ยนะก็เป็นโดยเฉพาะเลยที่จะต้องมา ตรวจ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ